สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ เอาผักขึ้นฉ่ายมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ปลูกผักกลางแจ้งแบบนี้ผักไม่ร้อนหรอ หลายคนถามมานะคะ ไม่ได้ใส่หลังคาหรอ ไม่ได้มุงหลังคาหรอคะ แม่ใหญ่แอกบ้านสวนไม่มีหลังคานะคะ ตรงนี้นะ สองข้างจะเป็นต้นมะม่วง แล้วก็อยู่ใต้ต้นมะม่วง ถ้าถ้าอยู่ใต้ต้นมะม่วงก็จะมีอุปสรรคปัญหามากช่วงนี้ ดอกมะม่วงกำลังจะลงนะคะร่วงลง ใบก็ลายเป็นจุดนะคะ นี่ก็มีอุปสรรคบ้าง แสงแดดช่วงนี้เป็นฤดูหนาวยังไม่น่ากังวลนะคะ แสงแดด ยิ่งแดดจัดขนาดนี้ แดดจัดในฤดูหนาวนะ ผักขึ้นฉ่ายก็ยิ่งชอบนะคะ นี่เป็นกล่องที่อนุบาลเอาไว้นะคะ ยังไม่ได้แยกออกไปนะ กล่องลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ปุ๋ย เอ บี นี่อันนี้ก็ผักบุ้งก็มีอยู่แต่ส่วนน้อย จะเน้นผักขึ้นฉ่ายนะคะ เพราะที่นี่ ผักขึ้นฉ่ายนะคะ เอ่อก็โอเคอยู่นะคะ เก็บออกมาขายจำหน่ายนะคะ เพราะว่าผักเยอะ มากเลยนะคะ นี่ที่สวนจะเน้นที่ผักขึ้นฉ่าย อันนี้แสงแดดนะคะ แสงแดดก็ ร้อนพอสมควรนะคะ บ่อนี้ กล่องโฟมแผ่นโฟมห้าแผ่นนะคะ ต้นใหญ่ก็จะถอนออกไปเรื่อยๆ ช่วง ช่วงนี้หน้าแล้งไม่มีปัญหาเรื่อง เชื้อโรคเชื้อรานะคะ จะมีปัญหาก็แต่สัตว์เลี้ยงในสวนกินนั่นก็คือกระต่ายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราดูแลได้นะคะ ถ้าแบบนี้จะได้แยกนะคะ อันนี้เป็นผักที่เราอนุบาลเอาไว้เพาะทีๆไว้เลยนะคะ ก็จะมาแยก ยังไม่ได้แยกออกนะคะ ส่วนอันนี้ต้นใหญ่ นี่ต้นใหญ่ๆก็ทยอยเก็บออกขายเรื่อยๆนะคะ นะเก็บออกขายเรื่อยๆ จากการเพาะที่ผ่านมาก็ได้ประสบการณ์นะ ปีนี้เราปลูกผักขึ้นฉ่ายเป็นปีที่สอง นะคะ เป็นปีที่สองที่ปลูกเยอะๆนะ เป็นปีที่สองนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่า ปลูกแล้วกล่องโฟม แผ่นโฟมนะคะ พยายามอย่าเจาะถี่มากนะคะ ขอให้เจาะห่างๆเข้าไว้ ในในนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะเจ็ดตอนแรก ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองอ่า หลุม เจาะ ประมาณเจ็ดสิบรู ทีนี้ผลปรากฏว่า ผักโตแล้วมันถี่เกินไปนะทำให้ต้นผักอ่อนนะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่แบบนี้นะคะ ยังโอเคอยู่ พยายามเจาะให้มันห่างๆแบบ แบบแผ่นนี้ ก็ทดสอบดูแล้วแผ่นนี้จะโตเร็วผักจะโตเร็วนะคะ โตเร็วก้านอวบสวยนะคะ ถ้าเจาะทีๆนะ ผักจะอ่อนนะคะก็จะล้มเร็วแบบนั้นล้มนะคะ นี่ ถ้าตอนนี้เจาะห่าง เจาะห่างแล้ว ใบก็ใหญ่ใหญ่เร็วกอใหญ่เร็วนะคะ คุ้ม นะคะเนี่ยถ้ามันถี่แนะนำให้แยกออกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตาย ดึงออกจากฟองน้ำแล้วก็แบ่งไปฟองน้ำละห้าต้นประมาณนี้ไม่เกินเจ็ดต้นนะคะ พอโตขึ้นมาก็จะได้ ผักที่แบบอวบสวยๆนะคะ นี่เมื่อเช้านี้กอนี้มันหนาไป ก็ดึงออกเหมือนกันนะนี่แบ่งออกนะคะ ก็แบ่งออกไป ถ้าถี่มาก ต้นเขาจะจะอ่อน อันนี้รู้สึกว่า จะสวยอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่ นี่ แต่ถ้าแบบนี้มันถี่นะคะ เอามาวางทีหลัง ต้นเขาจะเบียดกัน นะถ้าเอาลงก่อนจะได้เปรียบ นะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะคะ ย้ายผัก นะคะ เอาต้นใหญ่ไปใส่ต้นใหญ่ ต้นเล็กไปใส่ต้นเล็ก แล้วก็ อยู่ประมาณไม่นาน สองสามสัปดาห์แล้วก็ค่อยๆเอาออกเก็บออกนะ แบ่งไว้ขาย ผักต้นเล็กก็จะโตขึ้นนะเมื่อโดนแสงนะคะ อย่างเนี้ย เนี่ย อันนี้โตเร็วมากเลยนะคะ แต่ก็ อากาศร้อนเริ่มร้อนน้ำก็แห้ง แต่ก็รอเติมตอนเย็นก็พอนะคะ เติมเช้ากับเย็นกลางวันก็ไม่ต้องเติมก็ปล่อยไปซะก่อนนะคะ นี่ ออกพาออกมาดูวันนี้แสงแดดจ้านะคะ จ้ามาก เดี๋ยวนี่ อันนี้ได้ที่กำลังสวยนะคะ ผักสวยมาก ดูว่า ถ้าแบบนี้มันได้เปิดดูน้ำแห้งเร็วมากเลยนะคะ รากสวย โห แล้วก็ถ้าวางกล่องชิดกันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราเปิดนะ ผักก็จะชน นะคะนี่ กล่องก็จะหนีบ กล่องก็จะหนีบ อันนี้ถุงพลาสติก ไม่ได้นั่นถุงพลาสติกมันใหญ่เกินไป แล้วก็แผ่นโฟมก็เล็กกว่ากล่อง อันนี้น้ำแห้งมากเลยนะ กล่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะ นี่ เราจะกินแต่ใบกล่องนี้ปลูกไว้กินนะคะกินแต่ใบ นี่จะสังเกตดู รุ่นเดียวกัน ต้นเขาจะใหญ่ก้านเขาจะใหญ่เร็วนะคะ พวกนี้เขาจะเราจะเก็บกินนะคะ ตรงนี้ เก็บอันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะคะ เดี๋ยวจะได้ เอาไปแยกออก นี่ โอเคนะคะเดี๋ยวพบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนใหม่นะคะเอามาอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ